เขาจะทำปืนสามกระบอกก่อนนะ
อืม
ถ้าเกิดเขาทำเสร็จแล้วเขาจะบอกอ้วน
อืม
อ่ะ
อืม
ตอนนี้เขาทำปืนสามกระบอกเสร็จแล้ว แล้วก็ให้ลากปืนที่อยู่ในกระเป๋า ใส่ในปืนที่มันไม่ได้ขึ้นคำว่าติดตั้งแล้วใช่ไหม
อืม อืม
อ่ะ พอลากมาเสร็จแล้วปุ๊บไงต่อ ก็สลับ scope ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่
สลับ scope ที่คำว่าติดตั้งแล้วมาใส่ จนกว่า scope จะเด้งออกมานะ
อืม อืม
เดี๋ยวเขากำลังทำอยู่นะ เดี๋ยวรอให้มัน scope เด้งออกมานะ มันจะนานหน่อยใช่ไหมไอ้กระบวนการ scope เด้งเนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่ แป๊บเดียวสามสี่รอบก็ติดละ
I need a scope.
อ่า scope เด้งออกมาแล้ว แต่ฟังนะ ตอนเนี้ย scope เขาเด้งออกมาแล้ว แต่ว่า scope ในปืนอะที่ถืออยู่อะยังมีครบสองอันเลย
อ่าฮะกดติดตั้งไปดิ
กดติดตั้ง scope ที่แถลบออกมานะ อ่ะ พอกดติดตั้งปุ๊บ scope ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า แล้วก็ เออมันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไอช่องที่คำว่าติดตั้งแล้วอยู่ช่องที่อะไร
อืม ช่องที่หนึ่ง
อืมลาก scope จากช่องหนึ่งใส่ช่องสอง
ลาก scope ใช่ไหมไม่ใช่ลากปืนนะ scope
ใช่ลาก scope
อ่ะ ลากเสร็จแล้ว เออ พอลากเสร็จปุ๊บ scope มันหาย
หายไหม
scope ในกระเป๋าหาย
อ่าอ่าแล้วก็เอาปืนอ่ะใส่ไว้ในกระเป๋า
ปืนปืนอันไหน
ไอ้ปืนที่มี scope อะใส่ไว้ในกระเป๋า
อ๋อใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเสร็จแล้วไงต่อ
ที่มี scope อะใส่ไว้ในกระเป๋า ใส่ในกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ drop ทิ้ง
drop ปืนไหน ปืนที่มี scope อะ drop ทิ้ง
ใช่ใช่
อ่ะ drop ทิ้งแล้วทำไงต่อ กด
อ่ะแล้วก็
กดรายละเอียด
แล้วก็เก็บเหมือน bug ปกติเลย
กดรายละเอียด
อ่า ก็ลากโขบเข้า
เก็บ
ใช่ อ่า แล้วก็ทิ้ง
ทิ้งอันไหนอะ
ทิ้งอันไหนก็ได้ลองทิ้งมาดิ เขาก็ไม่รู้ว่าของอ้วนอันไหน
อ๋อ ทิ้ง
ใช่อันนี้ปะ
อ๋อ
ได้ยัง
อ๋อ ได้แล้วไอ้แม่ย้อย อ้าว ไอ้เชี่ยแล้วหายไปไหนอะ
มันหายใช่ปะล่ะ
อ่ะ เออ มันหาย
มันหายก็เก็บก็ทิ้งทิ้งอีกปืนหนึ่งทิ้งอีกปืนหนึ่งออก
ก็สลับก็สลับอีกกระบอกหนึ่งอ๋อ ในกรณีที่มันหายก็สลับอีกกระบอกหนึ่ง
อ่า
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 อ่า หายทั้งสองกระบอกเลย
ทำคลิปเลยไหม อ่าเรียบร้อยไง นั่นแหละคือหลุดละ
<laughs> แสดงว่า อ๋อ นี่ไงได้กลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้ว
ทำได้ใช่ไหม
มันหายมันก็กลับมา
อ่า
ทิ้งเรื่อยๆ ทิ้งเรื่อยๆ มันก็กลับมา
อ่า
กดเก็บเรื่อยๆ จนกว่ามันจะกลับมา
อ่า อ่า ทำได้แล้วใช่ไหม
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วก็อัดคลิปเลยเหลือเวลาสิบสามนาที
ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว
สิบสามนาทีทันปะ
อ่าเห็นไหมเพื่อน เห็นไหม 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 เห็นไหม
อ่ะอันนี้ทำคลิปอยู่เหรอ
ใช่ อัดอยู่ เห็นไหม ได้แล้วแม่ย้อย ดูดิ จะเต็มละ เฮ้ย อันนี้ปืนนี้ไม่มีก็กดเก็บ ปืนไหนไม่มีก็กดเก็บ แล้วก็กดทิ้งปืน ปืนต่อไป ปืนไหนที่มันไม่ขึ้น scope อ่ะ ก็กด ก็กดเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็ค่อยกดอีกปืนหนึ่งทิ้ง ค่อยลากอีกปืนหนึ่งทิ้งอ่ะ งงไหมเพื่อน
ใช่ถูกต้อง
อ่า เห็นไหม เพราะว่ามันปืนสองกระบอกไง ปืนไหนไม่มีก็ลากปืนนั้นทิ้ง อ่ะ ในกรณีนี้กระเป๋าเต็มนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ กระเป๋าเต็มละ อ่ะ ปืนนี้ อ่ะ มันไม่มี scope ใช่ไหม อย่าตกใจ กดเก็บใส่กระเป๋าก่อน แล้วก็สลับอีกปืนหนึ่งในกระเป๋าลากทิ้ง อ่ะ มันมีก็กดเก็บไปเรื่อยๆ มันไม่มี อ้าว อีเหี้ยไม่มี มันต้องมี scope ข้างในกระเป๋าด้วยอะใช่ไหม อ่ะ นี่ไงมีแล้วกลับมาแล้ว อ๋อ มันต้องเหลือ
ไม่เกี่ยว
มันต้องเหลือ scope ไว้ในกระเป๋าสักอันนึง มันไม่มีก็กดเก็บใช่ใช่
เหรอเขาไม่รู้ เขาก็ทิ้งหมดอะเขาทิ้งหมดเลย
อย่าวิ่งได้ไหม กราบละ กระทืบโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง
โอเค
นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง กลับมาแล้วไอ้นะ วิ่งอยู่นั่นแหละ คนอัดคลิป ถ้าไม่มีก็ ก็กดเก็บเหมือนเดิมอ่ะเพื่อน กดเก็บจนกว่ามันจะมี กดเก็บแล้วลากทิ้ง
ใช่ครับ
กดเก็บแล้วลากทิ้งจนกว่ามันจะมี ถ้าไม่มีอีกก็เออ นั่นแหละก็พอ เก็บใส่กระเป๋าซะ มีเท่าไหร่ก็เอากลับเท่านั้น อย่าโลภ เอ้า กูอะไรของกูเนี่ย อ่ะ เริ่มไม่มีแล้วนะ
ปะ
ถ้าไม่มีก็ลองลาก scope เข้ากระเป๋าอีกทีนึง กดเก็บ scope อีกทีนึง แล้วก็ทิ้งปืน เห็นปะ เห็นปะ มันจะมา เห็นปะ
เห็นปะเห็นปะ
เห็นปะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อ่ะ มันไม่มีแล้ว แสดงว่ามัน มันคงให้เราพอแล้วล่ะ อิ่มประมาณนั้น อ่ะ โอเค เก็บ เก็บเข้ากระเป๋า ถือปืน เก็บ scope กลับ แค่นั้นแหละ อืม ปลาให้แม่ย้อยกว่าจะทำได้ กูร้องไห้แทบตาย นี่นี่ โห เหลือเยอะเลย
ร้องไห้แทบตาย <laughs> มีความสุขอะ
หัวเราะทำไม
ก็เมียร้องเมียบอกว่าเมียร้องไห้แทบตายไม่เห็น้
เฮ้ย ไป กลับแล ว กลับแล้วแม่ย้อย โห เหลือเต็มเลยว่ะ ทำทิ้งทำขว้าง กลับแล้ว แต่จะทำได
ก็รวย
้
ก็รวย
เห็นไหม
ทำเป็นแล้วใช่ไหม
สูตรหกอ่ะ มันยากทุกคน สูตรหกมันยาก แต่ว่าถ้าเกิดทำไปอ่ะ คนจะจะเข้าใจก็ประมาณสามรอบอ่ะ ถึงจะเข้าใจ ฝึกทำสามรอบอ่ะ เข้าใจเลย เนี่ยเข้าใจแล้ว ทำปืนสามกระบอกได้ก็เข้าใจแล้ว ไม่มีปัญหา โอเคฮะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยว เดี๋ยวเอาคลิปลงให้เรื่อยๆฮะ บ๊ายบาย